จะซื้อไข่ติ
อืม
เอ้า ของผู้ชายมันเป็นของผู้หญิง
อืม
งามแต่ว่า
บ่มันให้ไปใส่บ่มันให้เอามาให้ดีเด้อ
เอา
สิให้ไปจำ ผู้สันทัดกรณีในการจำ บัดนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปบ่ต้องลัก บ่ต้องลอย ให้ไปจำเลย แล้วก็เงินเก่าขึ้นมาให้สิให้ตะคาน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ เด้อ เอ้ยเท้า
อืม
นี่ยังกินแรงเฮามื้อนี้เนี่ย
บ่มี
เอา
ข้อยบ่เฮ็ดเด้มื้อนี้
เอาบ่เฮ็ดจังได๋
กินหยังก็กินโลด บ่มีไทแขกข้อยบ่เฮ็ดดอกแนวกินสำบาย
โอ้ย บ่มีไทแขก
เออ
บ่ได้ฮอดเขาบ่หาแนวกิน
เออ
โอ้ย เป็นจังเป็นหยังบ่มีไทแขกกูสิบ่ได้กินหยังตัวนี้แหม่ โอ้ย ไทแขกเอ้ยขึ้นมาเด้อ หอเอ้ยหอ โอ้ แนวกินเก่าตั้งแต่เช้า
เอาไปกินโลดกินนี่ละ
แก้ว แก้วก็จนว่าแห้ง อันลาบป่ามันต้องขึ้นในบุนี่เดี๋ยวว่ามีกิน
พ่อโพด
โอ้ มันมีแขกกูเลยสิบ่ได้กินเขาเนาะ เขาก็แห้งบ่หนึ่งวัดเขา โอ้ เท่านี้
เนี่ย
ข่อยเป็นหัวหน้าครอบครัวเด้อมื้อนี้ข่อยเว้าซะต่อ ข่อยเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนหาเงินหาทองเข้าบ้านเข้าซอง เป็นคนหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนเป็นครอบเป็นครัว จนเป็นพงเป็นไผ่ หาเงินมาตั้งแต่เป็นเบาจนว่าใกล้สิเฒ่า เจ้าเศร้าขึ้นเสียงกับข่อยตั้งแต่มื้อนี้อย่าเสียงดังกับข่อย เข้าใจบ่
มันเป็นหยัง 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 มันเป็นหยังเอาเหตุผลมาให้ข่อยฟังมึงดู
ข่อยตกใจเจ้าเสียงดังอะนะ ข่อยสั่นเนาะ อืม แล้วหาข่อยช็อกตายนั่นเด้ เจ้าสิมีหมู่บ่ข่อยเป็นห่วงเจ้าซะนี่